นะครับเดี๋ยวขออนุญาตให้แต่ท่าน ราบรื่นนะครับเพราะไม่งั้นถ้าหากว่ากระทรวงตรวจคนเข้าเมืองดำเนินคดีอีกส่วนหนึ่งนะครับนะคนไทยเหล่านี้ก็จะต้องถูกจำคุกอยู่ในเมียนมาระยะเวลาหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จากการหารือนะครับนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงตรวจคนเข้าเมืองของเมียนมาก็ยืนยันว่าในส่วนคนไทยทั้งหมดจะไม่ดำเนินคดีนะครับและจะผลักดันนะกลับสู่ประเทศไทยนะครับแต่สิ่งสำคัญวันนี้ที่เราแจ้งเขาทราบนะโดย สถานทูตไทยประจำกรุงย่างกุ้งก็มาเราด้วยวันนี้ก็คือ การแจ้งเขาทราบว่าเรามีคนไทยนะหนึ่งที่กำลังตั้งท้องอยู่นะครับและคนไทยที่เจ็บป่วยนะครับ นะด้วยโรคต่างๆนะครับวันนี้เราก็ประสานแจ้งเขาเพื่อจะให้เขาประสานแจ้งไปยังหน่วยกำลัง ในพื้นที่ในเรื่องของการดูแลรักษาพยาบาลรักษาอาการป่วยของคนไทยนะครับแล้วก็ดูแลเรื่องคนท้องนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องและท่านผบตรนะครับเรื่องของการวางกำลังรักษาความปลอดภัยเรื่องของเส้นทางที่เดินทางกลับมานะครับก่อนมาขึ้นเครื่องกลับประเทศไทยแล้วสรุปข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะแล้วเขาจะแจ้งผมมานะพร้อมทั้งท่านเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงย่างกุ้งนะครับ
อืมค่ะก็คือเขาจะเขาก็มีการประชุมเพื่อเตรียมแผนในการอพยพคนไทยเราออกจากเมืองเล้าไก่
ใช่ครับใช่ครับตอนนี้เขาเตรียมแผนแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวบ่ายนี้เขาจะประชุมเพื่อหาข้อสรุปนะวันนี้ผมพยายามที่เร่งรัดนะให้เขาเนี่ยรีบดำเนินการให้เร็วนะครับนะวันนี้เขา
อืม
เร่งรัดมากนะครับนะเขาพยายามทำให้เร็วมากนะครับนะเพราะฉะนั้น
อืม
ผมก็จะติดตามสถานการณ์อยู่ที่นี่นะครับนะในวันนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อจะมา วางแผน
ไม่ไม่ดำเนินคดีที่นี่ก็ทำให้เราสามารถที่จะพาคนไทยเราเนี่ยกลับไปได้เร็วขึ้น
ครับ เร็วขึ้นครับเพราะไม่งั้นอย่าลืมนะครับว่าถ้าคนไทยถูกดำเนินคดีเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องมีมีสองเดือนนะครับคนไทยเราก็จะลำบากมากขึ้นนะวันนี้สาเหตุที่เรามาคุยกับเขาเราใช้เวลาสั้นๆครึ่งชั่วโมงนะครับเอ่อประเด็นหลักประเด็นเดียวคือเอ่อขอไม่ให้เขาดำเนินคดีกับคนไทยนะเพราะฉะนั้นวันนี้เขารับปากแล้วนะครับเขาจะผลักดันทั้งหมดนะครับ
เป็นเป็นคดีเรื่องเข้าเมืองผิดกฎหมายใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นเรื่องหลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมายนะครับ
อืมก็ถือว่าเขาก็ช่วยเหลืออ่าไทยแล้วก็เร่งด่วนนะคะในกรณีมนุษยธรรมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เร่งด่วนครับ ใช่ครับวันนี้ก็ถามว่าพอใจเราพอใจนะครับนะแล้วก็ชื่นชมเขาการที่เรามาเองถือว่าเป็นการกดดันเขานะไกลๆไปในตัวจากการที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกันอยู่แล้วนะครับ
อืมค่ะโอเคขอบ